สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องที่ ตามกันต่อครับผมกับแนวทางเลขของพ่อบินเดี่ยวครับ เสียดายขนาดได้ครับพี่น้องเนาะเลขว่าหัน เลขธูปนางลำแปดห้าสามครับผม พอสรุปบน สี่หกห้าสามมั้งเลยครับพี่น้องเนาะย่างละแต้มครับผม ให้ห้าสามออกหกสามให้สี่หกออก หกสามสามหกเนี่ยครับผม เสียดายครับ เลขทูบกับโอ้ยครับพี่น้องเนาะแปดห้าสาม ครับ เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องพอบินเดียวครับพี่น้องเนาะ ว่าหันก็ถือว่า ไก่เคี่ยงมากเลยครับผม ครับไก่เคี่ยงมากอีดีครับพี่น้อง ครับ เอาคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันครับผมเรื่องเล่าตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยว ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม ครับผม
ครับพ่อ เป็นไงพอครับผมกับวังหันคือโอ้ยเนาะ ย่างละเต็ม
อืม
ให้หาสามออกหกสามโอ้ เสียดายครับ
มา มาฝันคืนสุดท้ายนี่ที่
ครับพ่อ
พักแล้วอืม โทรไปหาสบากะบ่ ยากเรียนงาน
ครับ
อืม โทรหาก็มาเชียร์กะ บ่รับเอายากบ่เป็นดอกมือสุดท้ายมันยากคลิปบ่ก็เลยปล่อยเลย
พ่อรับสายอีก โอ้ ครับ
ก็เลยมาบอกทั้งบ้าน บอก เอฟ ซี ขึ้นทั้งเหนือไอ้พวกเนี้ย
ครับผม
อืม เขาก็ได้กันเต็มอยู่
โอ้เสียดายเนาะ
น้อยจะมือสีจะมือสีเทพนี่จมวัดเลยเมงก็ได้มากันใส่วะว่าซั่นวะ
แต่ว่า
<laughs>
ครับ เต็มเต็มเลย
บ่แม่นจ่ายเจ็ดแปดล้านติ มันเลขคู่เดียวนึงเนาะ
ครับ มันก็ แต่ว่าเลขสูตรพอมันก็เฉียดอยู่เนาะหาสาม
แม่น
ครับกับสี่หก
เลขสูตรพิเศษอยู่
ครับ
เดี๋ยวมันโตดับมันบ่หลังๆมาปลายปีมามันบ่นิ่งให้วะ
ครับ
อืมมันเป็นดับเด่นดับเด่นจังซี่ก็จะว่ามันหลายคู่กับปัดทิ้งปัดทิ้งจังซี่น่ะ
ตัวดับ
อืมก็เลยเพี้ยน เลขล่างก็ยังไปเข้าตัวกันอยู่สองหนึ่งพุ่น
เลขล่างครับผม
อืม สองกระถือแท่งเด่นแท่งดับนั่นแหละมันก็ไปซะแล้ว
งวด
มันบ่มันบ่ นิ่งให้ตรงๆโป๊ะให้จักเที่ยนะ
ยังไหวอยู่ป่ะ
<laughs> เออ
โอ้ยเนาะเสียดาย
ว่า ย่าน เอฟ ซี ได้อีหลีบ่ว่าซั่น
ครับ
แบ่งปันกับแบ่งปันกันให้กันคักๆให้มันได้คักๆในเปียงว่าซั่น
เอา
<coughs> บัดนี้สิเอาบนเอาบนหรือล่างก่อน
ว่ากันไหม พอแล้วสุดใดก่อนนะครับนี่
ก็ ชุดสรุปไอ้ชุดบนแต่ว่าสามตัวนั้นยังยังหลักร้อยยังบ่ทันได้นิ่ง
บน ครับ
เอื้อนอีกจักสองสามมือก็หลักร้อย
ครับพ่อ
วงนั้นก็เขียนอยู่เด้เราวงนั้นได้แปดตัวเดียวนึง
แม่นอยู่ครับผมอ๋อมีศูนย์อีกตัวหนึ่งอยู่
อืม อืม
พ่อให้ศูนย์ห้าสาม ศูนย์
ศูนย์ห้าสามกับแปดห้าสามนั่นแหละ
ครับแปดห้าสามนี่เป็นเลขทูป
แม่นมันมาเข้ากันอยู่
ครับ เอางวดนี้ครับผม
เอา
เอาบนก็ได้พ่อ
เอาเอาบนก็ได้เนาะ
ครับผม
เอาวิ่งบนเลย
วิ่งบน
ห้ากับหนึ่ง
ห้ากับหนึ่ง
จับคู่
จับคู่
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าสอง
ห้าสอง
วงไปที่หาเลขวิ่งอ่ะ
ครับผม
อืม สองตัวกระเวียงวนไปที่ ห้าศูนย์ห้าแปด
ห้าศูนย์ห้าแปดครับผม โอ้ห้าแปดนี่เห็นลายสำนักเลยบาท
อืม
ห้าแปด
ลองลองไว้จักคู่หนึ่งอีกจักน้อยก็ได้หาหนึ่ง
ครับพ่อ
<laughs> เออหาเจียมันเพี้ยนวันคู่ วันคู่มันหนึ่งหกหกหนึ่งหาเจียมันหลุดลงมาอยู่นี่
อ๋อครับ เคยเป็นนะเคยเป็นอยู่พ่อ
เออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแต่ละปีมันเปลี่ยนอยู่
<laughs> เคย <laughs> กันไว้นำ ครับ วันนี้ก็ ลักลอยจะคอยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
เออหลักร้อยจักสองสามหมื่นค่อยว่ากัน
เลขสามตัว ครับ เพิ่นสิไปจุดธูปอีกว่าพ่อนี่
ไปเจอกันหลายก็เอาหนังมาฉายอีกแล้ว
ครับ
เออเขาฉายมือเดียวสิไปจัดการเบิ้งเนี่ย รอบตรงนั้นก็ได้เบิ้งหนังเด้เพิ่นก็เลยเออลืมตัว
ครับ
ได้เบิ้งหนังแล้วมาเข้าฝันลูกชายอยู่
อืม
มาเข้าฝันลูกชายลูกชายว่าฝันว่าเจ้าของตกน้ำ
ครับ
ฝันว่าเจ้าของตกน้ำแล้วขึ้นบ่ได้เป็นตะคริวบัดนี้เลยเอิ้นคนมาซอย ปัดสองนางปัดเขาเอาดึงคนละแขนขึ้น
ครับ
ขึ้นจากน้ำอืมพอขึ้นจากน้ำเขาก็เลยบอก อ่าบัดนี้จะมาเล่นใกล้น้ำเด้อมันสิตกน้ำอีกว่าซั่น ได้ไปหาบอกหมู่เพิ่นมันมา เฮ็ดอีหยังซอยกันว่าซั่นว่า
ครับ
ดีใจหลายได้เบิ่งหนังว่าซั่น เขาเลยบอกมาไอ้สาม สามเจ็ด
สามเจ็ด
อหย่างวะ สามเจ็ดอหย่างวะ
งวดนี้บ่พ่อ
อืมงวดนี้แหละสามเนี่ยสามเจ็ดแม่นว่าแม่นหกหรือแปดวะ ลืมแล้ว <laughs> นี่แหละอยู่ตัวนี้แหละสามหกเจ็ดหรือสามหกแปดนี่แหละ
สามหกเจ็ด
อืม
เลขฝันลูกชายบ่ครับ
แมนแมนแมนสามหกเจ็ดหรือสามหกแปดนี่แหละ จำบ่ค่อยได้ปานใด
ครับพ่อ
อืม เขาเฮ็ดงานอยู่โทรไปตอนนี้ก็บ่ติดแล้ว พุ่นละมื้อแลงแล้วค่อยโทรได้
อืม สามหกเจ็ดสามหกแปด
อืม
ลองเขียนไว้ก่อนครับผม เอาเลขงวดว่าหันตัวนี้
อืม
กลับกัน สามหกเจ็ดสามหกแปด ครับ นี่แหละครับผมเดี๋ยว จึงได้คอยมา สรุปหลักร้อยอีกทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะ
ตอนนั้นก็ชัดเจนแล้วเลขฝันกันสรุปหลักร้อยเพราะว่าสิได้ถามเขานำ
สรุปหลักร้อยอีกทีหนึ่ง ครับ
อืม แต่ว่าใกล้ๆมื้ออีกจักเอ่อ วันที่ปีเออปีใหม่พอดีเด้อปีใหม่วันที่หนึ่งเออวันที่สามสิบ
ครับ
สามสิบหรือสามสิบเอ็ด
ครับพ่อ
อืมสิได้ไปจ้างไอ้เขาไปจ้างแล้วล่ะหนังเขาสิได้มาฉายให้เบิ่งอีกเรื่องเขาสิไปจุดธูปขอมาอีกเที่ยนึง
อืม พ่อก็ไปกันบ่นี่
ไปไปว่าสิไปอยู่แล้วงวดนี้
ถ่ายรูปไม่เบิ่งเนี่ยพ่อ
เออเออ
อย่าลืมเด้อพ่อ
<laughs> บ่ลืมบ่ลืม
ครับผมโอเค ครับ เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์กับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณพอบินเดียวครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะ ครับ ว่าหันกับเลข เขา ถือว่าเกือบเข่าแล้วครับพี่น้องเนาะที่ที่เก่ามาเชื่อได้ตามพอได้ครับผมคือหาสามครับเพิ่นให้หาสามออกหกสาม แล้วก็เลขทูบนั่งล่ำก็คือแปดหาสามแต่ว่าขึ้น ขึ้นก้อนเลขออกนะครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้แปดหกสามครับ แต่ว่าเพิ่นโทรมาอยู่ช่วงหนึ่งครับผมประมาณบ่ายบ่ายบ่ายโมงเนี่ยครับผมเพิ่นโทรมาอยู่แต่ก็มาเชียร์บ่ได้รับครับผมเสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับ เอากังได้กับมาสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับสำหรับแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยว งวดนี้ครับผมวิ่งบน ห้ากับหนึ่งเน้นไปที่ห้าครับผม สองตัวบน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดครับผม แล้วก็ห้าสองอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ พอเน้นไปที่ห้าได้อครับพี่น้องห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด ครับแถมเลขฝันลูกไส้พอครับผมสามหกเจ็ดและสามหกแปด สำหรับเลขฝันนี่เดี๋ยวอีกชัดเจนอีกทีหนึ่งเด้อครับผมเดี๋ยวพอจะมาให้เลขสามตัวแล้วก็เลขล่างครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่สองมกราคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ